โอเคครับโอ้ยเนาะเอาบิดได้ไหมนะ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้แหละครับผมโอ้โหครับ แจกตุ่มต่ำเลยปะ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับวันนี้มาพบกับเอ่อรถ ร้อยไม่ใช่เบียบร้อยสิบไอนะครับ <laughs> ของน้องเจมส์ครับน้องแปนฮะรถคันนี้เป็นไล่เบานะครับ <laughs> โอ้ยเฟรมกับบะมี่นี่พอเลย อ่าเรามาดูของตกแต่งครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ เอาอย่างแรกก่อนมาดูท่อเนาะ
ท่อครับ
เอามาท่ออันนี้ท่ออะไรครับเนี่ย
ท่ออ่าอ้วนบ้านไผ่ครับ
โอ้โห
อ้วนบ้านไผ่
ดูสภาพท่อพี่น้องเลยแก้ว
ท่อใบนี้เป็นท่อเชงครับ ซื้อมาใบละสองพันสองพันห้าครับอันนี้ท่อใบนี้
อ๋อมันหา คือยังท่อนยังก็
ครับผม
แกยุ่งไหมเห็นปะ คล้ายๆท่อน
นี่ไม่คล้ายกันครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ
เนี่ย ครับ
มันเป็นท่ออ้วนบ้านไผ่
โอ้มันไผ่เนาะแล้วก็อันนี้แหละครับไล่เบา หนวดมาใส่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นโช้คครับแต่น็อตไม่ใส่ครับ
มันยอดมาก
ไล่เบาหรือว่ามันหลุดออก
อันนี้หลุด
หลุดเสียได้เจ๊
หลุดหายครับไม่ไม่ได้ไล่เบาครับ
อันเบรกเบรกหลังมันมีเลยมั้งนี่ระบบเนี่ย
เบรกหลังไม่มีระบบนี้เบรกหลังไม่มีครับ
โอ้โหท่านนี้ไอ้นี่โชไอ้นี่ไอ้ยังก่อนโล่สองกษัตริย์
ใช้เบรกหน้าอย่าง โลสองกษัตริย์แม็กสปีดมินิครับผม
แม็กสปีดแปดร้อยห้าสิบไมคู่หนึ่ง ประมาณปะ
ถ้า ถ้ายุค ก่อนๆนั้นก็เก้าร้อยถึงพันนะฮะ
ตะกี้ เก้าร้อยลงแล้วเหรอ
เมื่อก่อนนี้
อันนี้กล่องอะไรครับเนี่ย
เป็นกล่อง เอ พี ไอ Standalone แปดจุดศูนย์ หรือ แปดจุดหนึ่ง นี่แหละครับกล่องนี้
โอ้โหจูนเรียบร้อยระเบิดตุ้มตั้ม
คุณเรียบร้อยครับ ตุ้มตามครับ
ตุ้มตั้มเนาะ
ครับผม
โชคเดิม
โช้คเดิมไม่มีน็อตครับ
พักเท้า พักเท้ายังบนพักเท้าเดิมเนาะ
เท้า อ่านี้เป็น เดิมแต่แต่สีนี่ทำใหม่ครับ
ครับอันนี้เอ่อเนี่ยยึดทอลวดมาได้ติดป่ะ
อันนี้ที่ยึดท่อครับลวด
โอเคโอ้แจ๋วเลยว่ะดูครับระบบสายไฟครับออกมา นี่กระสือครับกระสือกำลังกำลังหิวข้าว
อันนี้ระบบไส้กระสือครับระบบไฟไส้กระสือ
ใช่กระสือเนาะ ใช่กระสืออันนี้แหละครับเนี่ยอันอันตมอนี่ยังเนี่ย
อันนี้เลยครับหรืออันนี้
เวลาปวดเงียวเงียวใช้ได้ติกองกอง
อันนี้กองกองเลดครับกองเลด
กองเลียด
อ่าปากสามสิบสองถึงสี่สิบสี่มิลนะฮะ
อือหือ
กองเลดตัวนี้
อันนี้อ่าคาบูเออไม่ใช่ไอ้ลูกสูบสำรอง
เรื่องนี้ลูกสูบสำรองครับห้าสามลูกเบา
โอ้โห
สำรอง
ครับดูมาดูชุดอันนี้บ่อเดิมดู
เบาะเบาะเดิมครับ
หน้าใหม่
มีชุดเรือนไม้ครับหน้าไม้ไม้ไม่ขึ้นเป็นปกตินะครับมันไม่เหมือนปกติครับ
ดูครับดูชุดสีครับโอ้โห
สียอดทำใหม่ครับ
สุดยอดอันนี้ครับทำเองครับชุดสีท่านเอ้ยนี่ยังนี่เบรก
อันนี้เบรกครับ
เบรกอยู่ป่ะเนี่ย
อยู่ครับ
อันนี้ระบบเบรกครับ
มีลวดมัด
ลวดมัด ดูชุดหน้าครับ ชุดหน้า อันนี้เฟเอ่อเฟรมแท้เดิมติดรถ
แท้เดิมติดรถทาสีใหม่ครับทำสีใหม่
<coughs> อันนี้เอ่อโชคเดิมจานได้ไหมเนี่ย
เดิมครับ จานนี่เป็นของอ่า ทีน่าจาน ทีน่าครับแต่เอามาแปลง
โอ้อ่อนซ่อนอ่ะ
แล้ว
ไอ้
ปั๊มนี่เป็นปั๊มนิปชินติดรถ
ปั๊มนิชชิน เออ
แล้วก็น็อตน็อตนี่เป็นน็อตน็อตน็อตมีเนียมสั่งทำครับ
สั่งทำเลย
ใช่ครับมันไม่ขึ้นสนิมครับน็อตตัวนี้
โอ้โห
สองตัวคู่นี้
สองตัวราคาเลยครับเนี่ย
ราคาห้าพันสี่ร้อยบาท
ห้าพันสี่ร้อยบาทน็อตสองตัวเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหมาดูชุด เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังถามชุดอันนั้นจังถามมัน เครื่องระบบเครื่องมาทางนี้ดีกว่า อันนี้อะไรครับเนี่ย เหล็กรูด้วย
อันนี้เหล็กเหล็กรูยึดยึดเฟรมตรงนี้ไว้ครับ
ยึดเฟรมไว้เนาะแล้วก็ เอ่อเมื่อกี้เห็นยังไงแบบ ขาตั้งจมดิน
ใช่ครับขาตั้งนี่จมดินไว้ครับ
สเตอร์ครับเตอร์หน้า
สิบสามครับ
สิบสามหลัง
อันนี้ยี่สิบแปดด้วยเนาะ สิบสามยี่สิบแปดครับโซ่สี่สองศูนย์
สิบสามยี่แปด
ชุดสี่สองศูนย์ครับแต่โช้คข้างนี้มีน็อตนะครับปลอดภัย
สี่สองศูนย์ โอมิน็อต
ข้างนี้มีน็อตด้วย
โอเค เราก็มาดูในส่วนของอะไรวะที่ยังไม่ดู
เครื่อง
ขาเกียร์เดิมเนาะ
ขาเกียร์เดิมครับ
เกียร์เดิม
แต่ไม่มีพักเท้าครับ
เกียร์เดิมเปิดใต้เบาะได้ไหมครับเนี่ย
จะสวยสุด
โอ้เปิดโอเค ใต้เบาะต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
เออเปิด
โอเคครับเอา โอเคเปิดอย่างนั้นระบบอย่างนี้ โดยรวมแล้วก็เอ่อทราบสเต็ปเครื่องหนะครับว่าทำอะไรบ้างครับรถ
นี้ให้สามแคมแคมแคมเลย
ลูกห้าสาม
แคม
แคมหนึ่งตัว
แคมหนึ่งตัวแล้วก็เฟืองโซ่ล้อลิ้นไล่เบาครับ
ได้เบา วิ่งวิ่งวิ่งเท่าไหร่ครับเบา
ก็
เบาจากลืม
ศูนย์จุดหกศูนย์
ศูนย์จุดหกศูนย์แปดเอากัน
ประมาณนี้นะครับ
วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยเดียวนะอ๋อโอเค เล่นเลยร้อยเดียว เฮ้ยซ่อนเนาะ
หนึ่งร้อยครับกันที่
โดยรวมก็นี่แหละครับ รถไล่เบาครับ ประมาณนี้แหละฮะก็จะมีผมเรามาฟังเสียงนิดนึงครับอ่ะจะตายเลยครับว่าเสียงจะไพเราะขนาดไหนครับผม โอเคครับโอ้ยเนาะเอาบิดได้ไหมนะ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้แหละครับผมโอ้โหครับ แจกตุ่มต่ำได้ปะบางเนี่ยเนาะ โอเคครับฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black.
ตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
What you doing something you not supposed to do, thinking it's gonna shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. Hey, all cry in the end when she leave and she take your juice. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling.